มาอีกแล้วพบกันอีกคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ข่อยมาอยู่ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งที่เขาเอิ้นว่า Agro Farm เนาะ เป็นฟาร์มอยู่เมืองปากซองแขวงจำปาสัก ซึ่งรายละเอียดต่างๆข่อยก็บ่ได้รู้เนาะเพราะว่าบังเอิญขี่รถไกลมาแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ เป็นสวนขนาดใหญ่แหละข้อยเห็นหลายๆคนนักศึกษาก็มาเบิ่งอ่าเอิ้นว่ามาทัศนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวข่อยสิพาเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆว่ามันเป็นแนวใดเนาะโอเคไป บรรยากาศแบบนี้คือกับคล้ายๆกับเราย่างผู้ใดเคยไปประเทศญี่ปุ่นเนาะก็จะมีเสาแดงๆทรงคล้ายๆกันเลยเนาะแต่เสาตัวนี้เป็นเสาสีขาวซื่อๆแล้วคือทุกคนเห็นทั้งเบื้องหลังของข้อยนี่ก็จะเป็นเอิ้นว่าเป็นรูปมือนบอ่าพนมนบนี่นะ เป็นสัญลักษณ์เลยของฟาร์มแห่งนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆไป ทั้งสองข้างฟากทางที่เราย่างมานี่ก็จะเป็นเขาเอิ้นว่าเป็น ข้อยก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นหยังเป็นเป็นเรือนแหละเนาะเรือนของผักที่เขาเฮ็ดเพราะว่าทั้งหมดจะเป็นระบบข้อยคิดว่าน่าจะเป็นไฮโดรคล้ายๆกับไฮโดรโปนิกเนาะเลี้ยงเลี้ยงผักหรือว่าปลูกผักโดยที่บ่มีดินหั้นนะใช้ระบบน้ำเนาะคล้ายๆกับ Agro นะเอิ้นว่า Agro อ่า System เนาะระบบ Agro Agro Farm ก็สิใช้ระบบนี้ โอเคแล้วตอนนี้เราก็อยู่อยู่กล้องมือที่ว่าพนมซื่อๆมาหนึ่งนี่เนาะที่บอกก่อนหน้านี้ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงเพราะว่ามีน้ำตกตาดอยู่นี่เพิ่นจำลองน้ำตกตาดเกือบจะหลุดเอาไปต่อ นี่ทุกคนเฮาย่างมาสองข้างทางจะเป็นมีเรือนผักเนาะเพิ่นปลูกผักหลายชนิดเลย ข้อยก็บ่รู้รายละเอียดต่างๆแต่ว่าสังเกตเห็นมันก็จะมีผักสลัดหลักๆเนาะแล้วก็ ผักกาดนาบ่โอ๊ยมีหลายเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผู้ใดอยากมาเบิ่งก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้เนาะ อยู่สถานที่แห่งนี้ Agro Farm โซนนี้ก็จะเป็นโซนสตรอเบอรี่ทุกคนเห็นบ่ เนาะ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่แหละข้อยเห็นตั้งแต่ไกลเลย และนี่ก็เป็นทางด้านหน้าของ Agro Farm ทุกคน ก็จะเป็นประตูที่สวยงามเลยเนาะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ข้อยจะปิดอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เลยเนาะแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนไปดินไสหรือว่าไปเที่ยวไสอีกก็ลองติดตามตอนต่อไปแต่ตอนนี้ไปพบกัน